ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ลุงตากแดดหน่อย พาออกมาชม ออกมาดูต้นกำยานกัน พร้อมกับตอบคำถามว่า อ่าทำไมถึงปลูกกำยาน ทำไมถึงปลูกมดยอบทำไมถึง อาออกมาอยู่ที่กลางป่ากลางสวนแบบนี้นะครับ ก็คำตอบก็คือความเชื่อนะครับ ความเชื่อ แล้วก็ passion จากเราในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราถนัดก็คือสิ่งที่เราปลูกต้นไม้ ดูแลต้นไม้ได้ดีตามความเชื่อนะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก จริงๆแล้วไม่ใช่ เราเชื่อว่าเราทำได้ดีแต่ลุงทำโคตรห่วยแตกเลย ก็คือแบบปลูกต้นไม้ไม่ไม่เก่งไม่ดีนะ แต่ว่าพอพอเรามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราก็ได้เรียนรู้นะ เรียนรู้ เรียนรู้ทั้งทั้งทั้งร่างกายจิตใจบำบัดจิตใจตัวเอง ดูแลร่างกาย ดูแลร่างกาย ดูแลจิตใจดูแลสภาพองค์รวมของของของชีวิตนะมันมันรู้สึกว่ามันดี นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมต้องกลับมาปลูก ข้อที่สองคือ ที่จะตอบก็คือว่าปลูกแล้วมันได้อะไรอืมปลูกแล้วมันก็ได้สุขภาพดีอ่ะคนตีนนะตอบแบบนี้นะปลูกแล้วมันได้สุขภาพดีแต่จริงๆแล้วมันก็คือปลูกแล้วได้สังคมได้เพื่อน ได้สุขภาพดี ได้กำไรนะฮะได้กำไรกำไรคืออะไรกำไรก็คือสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อน คือปลูกต้นกำยานเนี่ยเราไม่เคยปลูกมาก่อนโคตรพ่อโคตรแม่เราไม่เคยปลูกมาก่อนเลยนะครับย่าปู่ย่าตายายเราไม่เคยรู้จักตอนนี้แต่คราวนี้กำไรของลุงคืออะไรกำไรของลุงคือได้ปลูกแล้วได้ดูแลมันอ่าได้สนใจได้ศึกษาได้มีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนี้นะครับอ่าซึ่งมันก็มีทั้งส่วนที่เกี่ยวกับร่างกายเราเองเกี่ยวกับโรคภัยของเราเองก็คือโรคภูมิแพ้ มันจัดการโรคภูมิแพ้ได้อยู่หมัดนะข้อที่สองก็คือ skincare หรือ body oil หรือการดูแลสุขภาพองค์รวมจากกลิ่นจากกลิ่นจากสรรพคุณของมันจากยางไม้จากอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้น อันนี้ก็คือข้อที่สองไม่ได้พูดว่าเพ้อเจ้อหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันก็มีข้อข้อมูลและเอกสารยืนยันกันมานะครับ แล้วก็เราก็มาทำตามแค่นั้นเองลุงไม่ชอบทำอะไรที่มันเป็นนวัตกรรมนะครับไม่ว่านวัตกรรมแล้วก็ไม่ชอบทำอะไรสิ่งใหม่อย่างง่ายๆนิดเดียวแค่ไป copy อะเอามาแล้วก็ development นะเพจแล้วก็ development นะ copy เพจ development นะนี่คือง่ายที่สุดเลยลุงไม่ศึกษาเรื่องอื่นไม่สนใจ คือการทำเรื่องใหม่มันยาก ยากกว่าที่จะไปไปเอาเรื่องเรื่องที่มันเกิดเคยเกิดขึ้นในโลกนี้มาแล้ว แล้วก็เอามาดูแลเยียวยารักษาจิตใจตัวเอง แล้วก็รักษาร่างกายตัวเองแค่นั้นเองอ่าคนบอกว่าเออต้องการนวัตกรรมใหม่เพื่อที่มารักษาตัวเองรักษาภูมิแพ้รักษาของเห็นใหม่ไม่เอาประวัติศาสตร์มันมีอยู่แล้ว แค่เอามาเปลี่ยน แค่เอามาจัดการนะครับ แล้วก็เอามาดูแลเยียวยาตัวเองแค่นั้นเองอ่าซึ่งวันนี้ก็เช่นกันพอดีว่าตอนไว้หลายสิบวันแล้วเนี่ย ตอนไว้นะกิ่งบอสโวเลียต้นนี้เป็นต้นแรกๆเลยที่มาอยู่สวนแล้วก็ประมาณสามปีกว่า คือสามปีที่ผ่านมานี่ มันก็ไม่ได้รับการดูแลอะไร มันก็เฉยๆนิ่งๆอยู่ มีกิ่งเดียว อาจจะมีสองกิ่งสามกิ่งด้วยซ้ำไปนะไม่ไม่ไม่เยอะนะ แต่คราวนี้เนี่ยพอลุงเอามาแล้วก็วางหัวระบบน้ำหยดมาปุ๊บมันก็แตกตัว แล้วก็เจริญงอกงาม ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเหมาะสมกับพื้นที่ในประเทศไทยมากนะแข็งแรงเติบโต ดูรากมันเถอะครับ มหาศาลเลยนะเนี่ยดูดิ คือเวลาตอนนี้รากมาเยอะมากเลยเนี่ยอย่างนี้เลยนะ ก็รู้สึกว่ามันดี รู้สึกว่ามันเหมาะสมก็ จะได้ตอนและขยายพันธุ์ออกไปเพิ่มปริมาณให้กับ สวนที่เรามี แล้วก็ รองรับอนาคตว่าเราอาจจะมี product หรือเราอยากจะทำผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่าง แล้วก็เอาไปปลูกไว้บนที่พื้นที่สองร้อยตารางวาด้วยนะครับเนี่ย แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือคิดไว้ว่าอยากจะทำสบู่แชมพู อยากทำสบู่น้ำไม่ใช้เพราะปกติเราก็ใช้อยู่แล้วก็ทำอยู่แล้ว ใช้อยู่แล้วนะแต่ก็ใช้ไม่ได้เยอะหรอกก็ แต่ก็ยังดีว่าถ้าเราทำแล้วเราเราทำไม่ใช้แล้วก็มัน มันมันทำเองใช้เองอ่ะแล้วก็สมุนไพรในบ้านเราเองอ่ะนะเราก็รู้ว่าเออเราใช้อะไรบ้างในการเป็นส่วนผสม มีสารกันบูดไหมมีนู่นไหมนี่มีนี่ไหมเราก็ไม่ได้ใส่เรื่องพวกนี้ เราก็ทำเป็นแบบ natural ไปเลยนะ ก็สบายสบายชิวๆอยู่ไร่อยู่สวนพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ วันนี้ก็เลย มาดูเดินมาดูแล้วก็เห็นหลายวันแล้วแหละว่ามันออกราก แต่ถ้าลุงรออีกหลายวันกว่านี้นะรากพวกนี้มันจะเน่านะมันโดนแดดนะครับ มันจะมันจะไปฟอกเง็กเซียนเลย นะก็เลยต้องรีบมา แล้วครั้นว่าจะตัดก็เสียดายใบ เพราะว่าถ้าตัดออกปุ๊บเนี่ยใบมันก็จะร่วงใช่ไหมครับ ก็เลย เก็บใบก่อน เก็บใบแล้วก็เอาไปไปหมักก่อน ใบหมักปุ๊บแล้วก็ไปไปอบแห้งแล้วก็ แล้วก็ทำเป็น ingredient เป็นผงไว้ต่อไป เพื่อที่จะได้แปรรูปต่อไปนะ ออกรากเกือบทุกกิ่งเลยนะครับเนี่ย เนี่ยก็ประมาณสิบกว่ากิ่งนะ Boswellia sacra นะครับ เป็น Boswellia เป็นกำยานชนิดแรกของโลกเลยนะที่ประกาศว่าเป็น Boswellia รากกำลังขาวและชมพูสวยมากนะครับ ถ้าใครอยากปลูกหรือใครอยากได้ก็ทักทายลุงได้นะครับลุงก็มีแบ่งจำหน่ายเหมือนกันแต่ว่า อย่าเยอะนะครับอ่าสองสามกิ่งอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะว่าลุงก็เก็บไว้ปลูกด้วยเช่นกัน แล้วแบ่งกันไปแบ่งกันไปเพื่ออะไรทำไมลุงถึงขาย ขายเพื่อสร้าง community ครับขายเพื่อสร้างเพื่อนสร้างมิตรภาพ สร้างความรู้ร่วมกันนะอยู่ร่วมกันในการทำนะครับ หลังจากนั้นก็พอลุงเด็ดใบเสร็จแล้วก็จะเก็บใบไปอบแห้งนะเนี่ยได้แล้วประมาณสักสามกิโลได้มั้งนะพอเด็ดใบเสร็จปั๊บก็จะเห็นยางนะเนี่ยยางของกำยานออกมานะนั่นคือเรซินนะครับกำยานคือเรซินนะจำไว้นะฮะกำยานคือเรซินต้น Boswellia คือต้น Boswellia คือต้นไม้ อ่ากำยานคือยางจากต้นไม้ที่มันไหลออกมาอ่านี่ไงทำความเข้าใจตรงกัน คราวนี้ สบู่แชมพูเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมา ลุงไม่ได้เอะใจอะไรนะเมื่อหลายหลายเดือนที่แล้วเนี่ยมีเพื่อนเพื่อนหลายคนทักทายเข้ามาว่า อ่าอยากจะทำสบู่แชมพู เพราะว่าเคยทำแล้วมันลดผื่นคัน มันบำรุงผิวมันนู่นมันนั่นมันนี่ก็ก็บอกลุงมาลุงก็บอกอ๋ออ๋อเหรอตอนนั้นลุงยังไม่มีเวลาก็ไม่ได้เอะใจอะไรไม่ได้คิดไม่ได้สนใจหรอก ก็ซื้อใช้เอาพวกเด็ดตรงเด็ดตองแล้วก็ใช้ได้นะแต่ว่าพอ พอเราช่วงหลังมาเราก็เริ่มมีเวลาว่างๆ เอ๊ะถ้าเราทำอ่ะ ถ้าเราทำไม่ใช้เองมันก็ดีนี่หว่าอะไรประมาณนี้นะ อ่าก็เลยมันมาตอบคำถามด้วยว่าเอ๊ะปลูกกำยานแล้วได้อะไร ปลูกกำยานก็ได้งานทำไง <laughs> กุนตีนสุดๆเลยปลูกกำยานได้งานทำเลยได้ทำนู่นทำนี่ไหมยุ่งไปทั้งวันเลยแล้วทำแชมพูทำสบู่ทำชาทำนู่นเนี่ยนี่คือปลูกกำยาน พูดง่ายๆคือได้อาชีพข้อที่ข้อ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 นี้ข้อที่สำคัญนะครับเราได้อาชีพได้สร้างรายได้ ข้อที่สองคือได้สุขภาพดี กำยานเนี่ยเป็นพืชระดับโลกนะครับ เวลาลุงคิดอะไรบางอย่างลุงคิดอะไรหลายๆอย่างในการทำธุรกิจลุงคิดแบบนี้นะ ถ้าเราปลูกตะขบ ขายแล้วเอาตะขบไปวางคู่กับแอปเปิล ถ้าฝรั่งเดินมาเนี่ยฝรั่งฝรั่งเดินมามาซื้อมาซื้อของในตลาด เขาเห็นแอปเปิลกับกระเทียม แล้วก็ตะขบ เขียนไว้ทุกจานจานละยี่สิบบาท เชื่อไหมครับฝรั่งเขาไม่ได้ซื้อกระเทียม เขาไม่ได้ซื้อตะขบนะ เขาจะซื้อแอปเปิลก่อนอันดับแรกข้อที่สองก็คือซื้อกระเทียมเพราะเขารู้จักกระเทียมเขารู้จักแอปเปิลเขารู้จักกระเทียมแต่เขาไม่รู้จักตะขบ ฉะนั้นเราต้องใช้เวลานานขนาดไหนในกว่าจะขายตะขบจานนั้นได้ยี่สิบบาทเนี่ยมันเป็นทุนนะครับมันเป็น investment นะมันเป็นการลงทุนแล้วฉะนั้น ขายอะไรก็แล้วแต่ที่มันที่คนรู้จักดีกว่า อย่างข้าวโพดอย่างนั้นนะ ข้าวโพดกล้วย อ่าข้าวโพดกล้วย แล้วก็อ่า อ่าหมากเบนไหม ข้าวโพดกล้วยหมากเบนนะ ผมคิดว่าคนจะขายคนจะซื้ออะไรระหว่างการวางไว้จานละยี่สิบยี่สิบมันคือคือเราต้องใช้เวลาในการขายนะเยอะมากนะ อ่าการขายหมากเบนนะนะฉะนั้นการขายตะขบการขายอ่ากล้วยเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันคือ banana ใช่ไหมครับทุกคนก็รู้จัก banana แล้วข้าวโพดทุกคนก็รู้จักว่า corn ไงอ่า ถ้าพูดว่า corn this is this is corn ทุกคนก็รู้จัก this this is bar อะไรละลาย อ้าวโอเค ตาลายมองไปเหมือนงู ก็มาต่อก็คือว่า ขายอะไรที่มันง่ายแล้วคนรู้จักก็เหมือนพริกไทยอะครับ อ่า พริกไทยเนี่ย pepper ใช่ไหม pepper นี่คนรู้จักกันทั่วโลก เนี่ยก็ขายสิ่งนี้ทำสิ่งนี้เพื่อมันขายคนทั่วโลกเมื่อคือ knowledge ให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ดีกว่าที่จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งใหม่คนไม่รู้จักต้องมานั่งอธิบายใช่วันนี้ลุงต้องนั่งอธิบายให้คนไทยฟังว่ากำยานคืออะไร ต้องนั่งอธิบายให้เพื่อนๆฟังอย่างเต็มใจและยินดีดีมากๆที่ทุกคนฟังว่ากำยานนะ Boswellia แล้วก็ Commiphora แล้วก็ myrrh คืออะไรแต่หลายๆคนไม่จำเป็นต้องอธิบายนะครับเพราะว่าเขาศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม หลายๆหลายๆศาสนาศาสนาพุทธก็จะอยู่ในกลุ่มของ กลุ่มของนักบวชหรือพระหรืออะไรเงี้ยเขาก็เขาก็จะรู้จักนะครับฉะนั้น บางอย่างเท่านั้นที่เราต้องอธิบาย แต่จริงๆแล้วอ่ะ customer ของเราอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เราต้องนั่งอธิบายให้เขาฟังนะ customer ของเราก็คือเวลาเราเราโพสอะไรไปเวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยเขาจะรู้แล้วเขาจะเข้าใจทันทีว่า frankincense คืออะไรก็คือจบเขาก็จะซื้อเลย อ่าไม่ไม่จำเป็นต้องมานั่งอธิบายว่า frankincense คือหนึ่งสองสามถ้าเราอธิบายให้คนฟัง Frankincense คืออะไรเนี่ย แสดงว่านั้นเราต้องรักษาเวลาเราเราต้องเก็บเวลาเราไว้แล้วล่ะว่าเราต้องประเมินแล้วเราว่าเราจะขายได้หรือไม่ได้ หรือเราจะ มีเวลาที่จะอธิบายให้เขาฟังหรือเปล่า ประมาณนั้นนะก็คือ เรา เราหันกลับมาหาตัวเองแล้วก็ อยู่ในกลุ่มของกลุ่มของคนที่ consumption ดีกว่า คนที่บริโภคสิ่งนี้ดีกว่าก็เลย ก็เลยเป็นประเด็นเป็นเป็นเป็นเรื่องราวที่มาเล่าให้สู่กันฟังว่าเนี่ยปลูกกำยานแล้วได้อะไร มันได้ได้เพื่อนได้มิตรภาพได้ทุกคน ทุกคนรู้นะว่าพอลุงปลูกกำยานปุ๊บเนี่ยโอ้โหปลูกกำยานจริงเหรอปลูก frankincense เหรอส่งมาขายมั่งดิเพื่อนอยู่ยุเพื่อนอยู่ซาอุเพื่อนอยู่ดูไบก็ทักทายมาแล้วแม้แต่เพื่อนอยู่แอฟริกาก็แบบว่าเออสนใจออสเตรเลียก็เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ คือ ทุกวันนี้ที่ทำที่ทำเพราะว่าอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าลุงทำสิ่งนี้อยู่นะลุงทำสิ่งนี้อยู่นะ แล้วก็ลุงมีสิ่งนี้นะ ถ้าอยากได้ingredient ตัวนี้ทักทายลุงมาได้ ไม่ว่าจะเป็น พวกที่อยู่ในสปาหรือพวกที่ทำ wellness product หรือว่า spiritual product หรืออะไรก็แล้วแต่สนใจ หรืออยากจะได้พวกนี้ไปทำกลิ่น ทำ product อะไรก็แล้วแต่สำหรับคุณนะลุงก็ยินดี เพราะว่าลุงไม่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ถนัดในการทำ product ที่มี high efficiency สูงๆ หรือ เป็น product ที่ล้ำๆอ่ะลุงลุงลุงไม่เก่ง แต่ถ้าให้ทำสบู่แล้วก็เอามาใช้กับตัวเองอ่ะก็พอได้อยู่นะฮะแต่ถ้าใครอยากลึกซึ้งกว่านั้น อยากจะไปทำอะไรที่มันเป็น ล้ำๆอ่ะยินดีนะครับ ยินดีนะทักทายลุงเข้ามาได้ แต่ว่าอาจจะไม่น้อยหน่อยแต่ sample ไปแล้วก็ร่วมกันทำไป นะครับ อันนี้แหละคือคำตอบว่า ปลูกกำยานแล้วได้อะไร ได้เพื่อนไงได้พี่น้อง ได้ทุกๆคนแต่หลายคนกลับมาหาลุงหลายคนที่กลับมาเอ้ยลุงปลูกกำยานเหรออ่าเนี่ย แล้วก็ได้จิบชา คือลุงก็จะแบ่งปันชาแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกคนได้ฟังกัน ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคน ยินดีที่ได้ พูดคุยแบ่งปันและแลกเปลี่ยนกับทุกๆคน อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะดีหรือคำแนะนำหรืออยากรู้อะไรก็ถามลุงได้นะแล้วลุงจะหาคำตอบมาให้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้เรื่องที่ลุงทำอยู่ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยลุงปลูกกำยานแต่ถามเรื่องน้ำมันน้ำมันหล่อลื่นรถเทสลาอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะน้ำมันเกียร์รถเทสลาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะลุงไม่รู้หรอก บางคนก็ถามว่า ลุงลุงลุงทำน้ำมันหอมระเหย ลุงทำมีมันน้ำมันหอมระเหยมะลิไหมโอ้เห็นลุงปลูกมะลิหรือยังลุงปลูกกำยานกับมันยาว อย่าอย่าอย่าไปไกลขนาดนั้น อย่ามโนแล้วจินตนาการไปนะครับอ่าก็ทำในสิ่งที่เราถนัดทำในสิ่งที่เราชอบ และทำในสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดอันนั้นคือความสุขของเราก็วนๆไปอยู่แค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันมะรืนเดี๋ยวยังไงเราก็มานั่งคุยกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ทุกๆคำถามเนี่ยลุงจะหาคำตอบมาให้ ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ